มีการรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ สามแสน บาท ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของเหรียญครุฑที่มีราคาแพงที่สุดในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวเหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เหรียญครุฑแบบไหนที่มีราคารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ สามแสน บาท วันนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์และกดติดตามคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับเหรียญครุฑนะครับ ผลิตออกมาใช้ตั้งแต่ปีพศแรกคือปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ และผลิตใช้ในปีสุดท้ายคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบครุฑ ที่ผ่านมานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบครุฑตามยุคตามสมัยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว มีทั้งครุฑตรง ครุฑเฉียง แต่ถ้าเป็นเหรียญครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ จะเป็นเหรียญครุฑตรงนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆบ้านนะครับ มีเหรียญครุฑเก็บเอาไว้เพราะว่ามีความเชื่อแต่โบราณนะครับ ว่าเหรียญครุฑนี้สามารถป้องกันคุณไสยมีพุทธคุณในตัวโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับ มาดูเหรียญครุฑห้าบาทปีสองห้าหนึ่งห้าแบบปกติก่อนนะครับ จะเป็นเหรียญครุฑแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะมี พระบรมรูปของรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญจะมีรูปครุฑพา สำหรับเหรียญปกติ จะมีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วแบบไหนเป็นเหรียญที่มีราคาสูงสุดถึงเหรียญละ สามแสน บาท สำหรับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่เป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้านะครับ จะมีลักษณะใกล้เคียงกับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญห้าบาทที่เป็นเหรียญแบบพิเศษที่มีราคาแพงนี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะมีความแตกต่างตรงครุฑพานะครับ ด้านหลัง ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ จะไม่มีลายกระหนกเปลวเพลิงตรง อุ้งเท้าของครุฑนะครับ ส่วนเหรียญห้าบาทบล็อกพิเศษนี้นะครับ จะมีลายกระหนกเปลวเพลิงตรงที่อุ้งเท้านี้นะครับ ส่วนจุดสังเกตที่สองตรงพศนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ส่วนเหรียญห้าบาทจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ และจุดแตกต่างที่สามตรงด้านล่างของครุฑนะครับ เหรียญที่เป็นบล็อกพิเศษที่มีราคาแพง จะระบุห้าบาทนะครับ แต่ที่วันนี้ที่ผมมาแบ่งปันความรู้และมา รีวิวเหรียญให้เพื่อนๆทราบนะครับ เนื่องจากว่าขนาดของเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าที่เป็นแบบกลมนี้นะครับ กับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดมีขนาดที่เท่ากันเลยนะครับ มีขนาดที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ในขณะที่เหรียญห้าบาทที่เป็นแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ จะมีขนาดที่ สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นเหรียญปกติ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทกลมพศสองห้าหนึ่งห้านี้นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดหก กรัมนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จะมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ด กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆที่มีเหรียญครุฑกลมนี้นะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีนะครับ ไม่แน่เหรียญของท่านอาจจะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าบล็อกพิเศษที่มีราคาสูงสุด สามแสน บาทนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเหรียญครุฑกลมปีนี้คาดว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ซึ่งไม่ทราบจำนวนการผลิตที่แน่นอนนะครับ แต่ก็มีการพบเจอน้อยมากๆนะครับ ที่ผ่านมาพบเจอแล้ว สองถึงสาม เหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญลักษณะกลมอย่างที่ผมบอกนี้นะครับ สำหรับในวงการนักสะสมถือว่าเป็นที่นิยมและมีการตามหานะครับ ถ้าเพื่อนๆมี รับประกันได้นะครับ ว่าขายได้อย่างแน่นอนนะครับ มีร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อหลายร้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแล้ว อยากจะให้ผมแนะนำร้านที่เขารับซื้อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ผมได้นะครับ ยินดีช่วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ